สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ได้ วันนี้ผมก็มาเก็บเม็ดยางนี่ฮะได้เม็ดยางมานี่ <laughs> นี่ครับให้ หลานชายมาช่วยเก็บเม็ดยางครับ เพื่อจะเอาไป เอาไปเพาะด้วยแล้วก็เอาไปลงหลุมเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ครับ อันนี้ก็คือต้น ยางพาราที่ ปลูกด้วยเม็ดคุณผู้ชม อันนี้คือ คือสองปีครับนี่สูงประมาณสองเมตรได้นะครับโอ้นู่นนะครับคุณผู้ชม สองเมตรได้นี่ครับต้นแถวนี้ครับ แต่ที่มันห่างๆเพราะสาเหตุเพราะว่า โดนกระต่ายกัดนะครับ กระต่ายเวลาเราเอาเม็ด ต้นเม็ดปลูกนี่เขาชอบนะครับเขาชอบมากัดต้นยางเราครับ นี่ครับที่เขาห่างๆนี่ก็ก็ เจ้าของเขาก็ได้ซ่อมไปนะครับ นี่คงจะปลูกนี่คงจะใช้วิธีนั่นนะ ที่ ติดตามมาซ่อมครับ ติดตามมาซ่อมนะครับ มันกระต่ายเขาไม่เขาไม่กัดนะครับ แต่เวลาเราเอา ต้นยางเม็ดมาปลูกนี่กัดครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นยังไงครับ ดูแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่า ต้นยางที่ ปลูกด้วยเม็ดแล้ว กรีดยางแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ในในดงนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับ ตามองไม่เห็นแล้วคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมมาเริ่มดูกันครับแถวนี้แหละครับ ก็ อยู่ประมาณสามร้อยต้นได้ครับ ถามเจ้าของนะเจ้าของก็มาอยู่ด้วยครับ นี่ ยางเพาะเม็ดมันดูดูต้น เพาะเม็ดนะคุณผู้ชม เขาจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ดูดูต้นของเขา ต้นต้นของเขาโคนโคนจะใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ครับ ต้นของเขาโคนใหญ่แบบนี้ครับนี่ครับโคนเขาจะใหญ่นี่ ถามนี้ได้ไหมอ๋อวันนี้ก็เลยเลยวันนี้ไม่ได้กรีดคุณผู้ชม ก็ได้มา อ่าเกือบครึ่งถ้วยนะครับวันนี้ไม่ได้กรีด ไอ้ต้นต้นข้างหน้านี่ใช่นะครับตรงข้างหน้านี่ใช่เลยนะ โคนเขาจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้ต้นเล็กนะครับต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ย เขาจะเป็นลายๆแบบนี้ครับสังเกตง่ายครับโคนต้นเขาจะลายลายๆแล้วก็มาดูข้างบนเยอะไหม นี่ครับกรีดปีนี้กรีดไม่เท่าไหร่ดูคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ก็จะเต็มแล้วครับเดี๋ยวดูครับนี่วันนี้ไม่ได้กรีดนะผมว่านะไม่ได้กรีด เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ตัวข้างหน้านี่โคนเบอร์ใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม นี่ครับโคนใหญ่ ถามน้ำยางเป็นอย่างไรนะครับ ดูความหนาของ ดูความหนาของ ของเปลือกครับดูครับ นี่ครับเปลือกของเขานะครับที่ยางเพาะเม็ดเปลือกของเขามันเท่านิ้วผมเลยนะคุณผู้ชม ถ้าพูดง่ายๆก็คือเปลือกเขาหนาพอเข้าไปหนึ่งเซนนะครับดูน้ำยางไหลมาดูครับ นี่ครับ เกือบเต็มถ้วยแล้วครับ นี่ความใหญ่ขนาดไหนก็เกือบเท่าคนแล้วครับดูมือผมเนี่ยครับ แถวๆนี้ก็ แถวๆนี้เป็นต้น ยางเพาะเม็ดทั้งนั้นต้นนี้โอ้โหคุณผู้ชมมาดูครับต้นนี้ครับ ท่านผู้ชมที่จะปลูกด้วยเม็ดดูครับมาดูต้นนี้ครับ นี่คงจะกรีดมากี่วันยังไม่รู้นะครับ นี่คงหลายวันแล้วครับท่านผู้ชมนี่ยังไหลอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่ คืนนี้คงไม่ได้กรีดนะคงจะกรีดมาตั้งนานแล้วครับดูครับเขาเขาได้กี่ถ้วยนะครับนี่ดูผู้ชมเนี่ยครับ ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ยางยางออกเยอะนี่หนึ่งถ้วย สองถ้วยนี่ครับ สาม สามถ้วยสี่ถ้วยดูดูผู้ชมนี่ครับ ดูหน้าตาต้นนี้ดูออกตลอดเห็นไหมครับ ต้นนี้ไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ประมาณ ถ้าคืบคืบผมก็ประมาณยี่สิบเซนต้นนี้ยี่สิบเซนหน้ากว้างแต่เขาก็ยังไหลอยู่เนี่ยครับ ต้นนี้ออกเยอะกว่าเพื่อนนะครับดูครับ เพื่อนๆยังแค่ได้ได้ถ้วยเดียวแต่เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าได้สี่ถ้วยเดี๋ยวคุณผู้ชม นี่เต็มแล้วเต็ม ถ้วยยังไม่พอแล้วครับมาวางบนดิน นะท่านผู้ชมเห็นไหมว่ายางออกไหมนะครับออกครับคุณผู้ชม นี่ก็ดูให้เยอะๆครับนี่ดูให้เยอะๆอันนี้ก็ นี่เห็นไหมครับยางที่ไหลนี่ครับ ในยางเมื่อคืนที่ผมว่ามันไม่ได้กรีดนะคุณผู้ชมไม่ใช่นะครับยางยังไหลอยู่เลยนะครับคงกรีดมาตั้งเมื่อวานแล้วนะนี่นี่ครับ เมื่อวานแล้วผมว่านะนี่เห็นนะครับ หน้ายางยังแห้งเลยที่เขาไหลก็คือไหลมาจากข้างล่าง ที่แห้งๆนะครับนี่พอดูเปลือกเขาหนานะคุณผู้ชมนะ อ่าหลายต้นอยู่ไปดูต้นไหนเอ่ยอันนี้ต้นเล็กไม่ต้องดูเนาะนี่มันก็มีบ้างแล้วครับเล็กบ้างใหญ่บ้าง ยางพาราปลูกด้วยเม็ดนะครับ อันนี้ก็ กรีดข้างบนก็ถือว่านี่ครับ อ่าเจ้านี่คงกรีดไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ครับไม่สวยเท่าไหร่มันโค้งๆนะครับความจริงก็ต้องแต่งใหม่นะครับตรงนี้แต่งตันแต่งนี่นี่กรีดไม่สวยครับนี่ครับ โค้งๆ <laughs> อ่าอันนี้ก็ถือว่าเยอะนี่ผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ยางพอเม็ดยางพอเม็ดดูยังไงครับดูโคนต้นดูโคนต้น ดูโคนต้นเนี่ยแบบนี้ครับมันมีมันมันมันมีไม่มีรอยต่อนะคุณผู้ชมนี่ครับมันจะใหญ่ขึ้นไปใหญ่ละลายต้นมันจะละลายนะครับมันมีลายมันเยอะนะครับเนี่ย ไปดูไปดูที่เยอะๆไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นที่ได้เยอะๆเนาะแถวนี้ใช่ทั้งหมดเลยครับชมประมาณสามร้อยต้น เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า แถวนี้ใช่หมดเลยครับตัวนี้อันนี้จะเป็นต้น ยางเพาะด้วยเม็ดดูก็รู้ครับ เจ้าตัวนี้ อยู่เจ้าตัวนี้ครับ นี่มันกรีดมาหลายวันนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าคืนนี้ไม่ได้กรีดนะครับไม่ใช่นะดูก็รู้แผลครับนี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ต้นนี้โอ้โหต้น เพราะนั้นเจ้าคนกรีดก็ต้องหมั่นมาดูครับอย่างงั้นมันเต็มนะครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้นะครับดูครับ สามถ้วยนะครับ สามถ้วยพรุ่งนี้เขายังไม่เก็บก็จะประมาณสี่ถ้วยครับ นี่ครับดูครับ ท่านผู้ชมที่จะเอาเม็ดไป ไปไปปลูกก็ทำได้เลยครับเพราะเราใช้เงินไม่เยอะครับลงทุนน้อยครับ ตอนนี้ปีนี้ก็ในเดือนกันยานะครับวันที่สองกันยาสองห้าหกก็ ยางพาราที่ติดตาก็อยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้ก็ยางเม็ดนี่คุณผู้ชมดูโคนต้นมันจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ข้างล่างก็เก็บไว้ข้างบนยังมีอีกนะครับเนี่ยเริ่มไหลอยู่เลยนะครับ อันนี้คนกรีดก็ต้องหมั่นมาดูครับนี่เต็มแล้วปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนถ้วยหรือว่าไม้นะก็เอาวางไปมันมันจะล้นครับล้นแล้วมัน มันจะไหลไปลงข้างล่างหมดเลยลงดินหมดเลยนี่นี่คือเขากรีดมาตั้งเมื่อวานแล้วครับวันนี้ไม่ได้กรีดนี่มันเป็นแผลเก่านะ เนี่ยเขายังไหลอยู่เลยคุณผู้ชมนี่ครับที่เขาไหลเพราะ เพราะว่า เปลือกยางเขาหนานะครับนี่ครับ นิ้วมือผมนี่เท่ากันเลยครับหนึ่งเซนได้ มันก็มีบ้างครับต้นเล็กต้นใหญ่นะคุณผู้ชม มันก็เหมือนต้นต้นที่เราปลูกด้วยด้วยติดตามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราชมกันไปนานๆเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เขา เขาออกเยอะๆนะ อันนี้ก็ใช่นะโคนต้นใหญ่แบบนี้ครับใช่เนี่ย ต้นเพาะเม็ดเนี่ยโคนใหญ่ๆแบบนี้นะ นี่ใช่แล้วครับนี่ นี่ อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วนะ เดี๋ยวไปดูไปดูครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อนครับ ต้นที่ออกเยอะๆนะ ปกติเขาก็ถ้วยเดียวนั่นแหละครับ แต่มันจะมีบางต้นนี่เขาสมบูรณ์แข็งแรงเขาก็จะออกอันนี้ก็ใช่นะครับดูโคนต้นเขาจะใหญ่คุณผู้ชมครับ โคนต้นมันใหญ่มากตอนนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่นี่ตัวนี้นี่ นี่ก็ใช่นะครับแถวนี้นะ ดูโคนต้นเขาจะละลายสีละลายอย่างนี้ นี่ครับโคนต้นเขาจะละลายแบบนี้ครับนี่นี่จะได้มา สองถ้วยแล้วคุณผู้ชมดูครับ เอามาโปะตรงนี้ <laughs> เห็นไหมครับ นี่โปะตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ นี่สองถ้วยแล้วนี่ อันนี้ก็จะเต็มแล้วครับคุณผู้ชมดูครับ อ่าต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ได้ไปสองถ้วยแล้วครับ อ่าของคนอื่นเขายังถ้วยเดียวครับอันนี้วันนี้ยังไหลอยู่เลยครับนี่นี่ไม่ได้กรีดนะเมื่อคืนผมดูแล้วมันแผลมันแห้งๆนะน่าจะกรีดเมื่อเมื่อวานแล้วนะต้นนี้นะ ก็ มันไกลครับคงพอดูแค่ดูแค่นี้คงจะพอแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ อ่าเจ้าถ้วยนี้ก็นี่ครับผู้ชมนี่ดูดูดูครับ นี่ก็เกือบสองถ้วยนะครับผู้ชมเห็นไหมครับในข้างล่างถ้วยนะครับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าต้นลายๆแบบนี้ใช่เลยครับนี่ <laughs> ต้นลายๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นที่เอาเบ็ดปลูกไม่ใหญ่ต้นนี้ไม่ใหญ่นะครับ แต่ยางออกเยอะครับต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไว้จริงๆแล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ